ให้ทายนะนี่คือเกมอะไรเอ่ย ใช่เกมขี้ก้างแบบมึง หยอกหยอกกูหยอกเล่นไอ้เหี้ย ที่กูหายไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ยกูติดเรียน แม่ง งานเยอะชิบหาย แล้วพอกูส่งงานแม่งอาจารย์ไม่รับด้วยกูเซ็งจัดไอ้เหี้ย อ๋อนี่ ถึงอะไรวะด่านท้ายแล้วเออ ไอ้เหี้ยกูตื่นเต้นว่ะกูเจอคนยักษ์อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวก่อนอื่นกูมาเปิด หีบก่อนดีกว่า หีบทองไอ้เหี้ยค้างไว้หลายวันฮะ รูปปั้นสปาร์ต้ามาจากไหนเนี่ย มีมีให้กูด้วยเหรอ ไหน มันเพิ่มอะไรเอ่ย เพิ่ม เพิ่มเหี้ยอะไรวะ อ๋อ ก็คือความสามารถมันก็คือ เพิ่มเลือดหลังป้อมอ่ะ ก็คือไอตอนที่มึงกลับบ้านอ่ะมันจะเพิ่มเลือดให้มึงเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ถ้าที่กูแบบ แปลออกอ่ะเออถ้าที่กูแปลออก ด่านท้ายละ โอ้ย อ่ะมา ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่แต่กูรู้สึกชอบไอ้ตรงไอ้นี้ว่ะสปาร์ต้าแม่ง ฮิวไอ้มงกุฎเนี่ย เท่ชิบหาย เริ่มมามัน ไอ้เหี้ยฉากแม่งพื้นหลังแม่งโคตรเหี้ยมึงไอ้เหี้ย กีฟีดแม่งถวาย ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาเลยเหรอ ใจเย็นแป๊บนึงเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอสายเขียวกูนี่ไงไอ้สัตว์มา ไม่เกรงกลัวรูปปั้นหน่อยเหรอ อืมไอ้เหี้ยโอ้โห ดู damage แม่งดิ กูแทงแม่งนิดเดียวแม่งแทงสวนกูกลับมาเกือบตายไอ้เหี้ย ไม่โดนสวย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะโอ้ยกูจะตายแล้วไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว โอ้ยตูดแหก เดี๋ยวอย่าทำร้ายประชาชน ทำเด็กมันไม่ดีโอ้ยเหี้ยว้าวหลบได้ไอ้ควายนี่ไง โอ้มาสองตัวโอ้ยเหี้ยปล่อยกูโอ้ยเกือบโดนมง เออโอ้กูแตก ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วสัตว์ปล่อยออกมา สมุนของข้าเออ นั่นแหละไอ้เหี้ยแต่ละคนแม่ง เฮ้ยมึงแรงจังวะ หรือมึงเป็นโหมด hard เนี่ยไอ้เหี้ยมึงเลยแรง กลับไปเลยไปเออกลับไป ไม่ต้องกลับมาให้กูเห็นได้ไงเดี๋ยวไอ้เหี้ยมีนักธนูด้วย แล้วกูดูทรง มันมาหมดแน่ทรงนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ ก้มหน้าทำงานยอมรับชะตากรรมแม่เพราะด่านนี้แหละกูโดนกระทืบแน่ ไอ้เหี้ย มึงจะมีอะไรนอกจากไอ้สามตัวเหี้ยนี่ไหม หรือมีตัวอื่นอีก ที่กูยังไม่รู้ แบบนักเวท ซอมบี้อะไรเงี้ย เออ มีให้กูไหม ก็ดูท่าว่าจะไม่มีวะ เออ หรือกูควรเติมเสบียงดีวะ แต่กูมีเสบียงแล้วดิ เนี่ย คือกูมีอยู่แล้วอะ ซื้อเพิ่มก็ได้ ไม่เสียหาย กำขี้ดีกว่ากำตด เดี๋ยวกูพูดเลยนะ แล้วไอ้แส้นี่คืออะไรวะ กูอยากรู้อะ เดี๋ยวค่อยใช้ค่อยใช้ พี่ยังไม่อยากเสี่ยงไอ้น้อง นี่ไงนักเวทไอ้เหี้ย กูว่าละแม่งมีมากกว่าสาม เผลอๆมีมากกว่าสี่ เผลอๆคนยากมาไอ้เหี้ย กูชิบหายเลย เนี่ยกูอยากเห็นความสามารถไอ้ฮิลเลอร์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหนว่าฮิวเลื่อนมึง เพิ่มทีละแปด หรือเพิ่มความเร็วการฮิววะ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ะไอ้สัตว์ มันคืออะไรวะ แต่มึงฮิวหนำใจแล้วมึงกลับมาไอ้เหี้ย โอ้โหเต็มเลย สงสัยกูต้องส่งอาสาสมัคร กูต้องส่งอาสาสมัคร สวัสดีครับพี่ๆอ่ะแต่แต่โอ้โหไอ้เหี้ย แรงจัด อันอันแน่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 ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันแน่อันแน่เสกหรือเปล่าเสกหรือเปล่าจะเสกเมื่อไหร่เสกเมื่อไหร่อันอันแน่อันโอ้ยเหี้ย วัดจัดอัตตตตาฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ไอพวกเกย์ แน่จริงก็ขว้างระเบิดมาดี แน่จริงมันก็เสกระเบิดมาดีอุ้ยเหี้ยขอโทษครับพี่ โอ้ยโอ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้ยกูหลบได้โอ้โหโคตรเก่งเลยกู กูว่ามันได้เวลาเผด็จศึกแล้วว่ะไปเลย พวกกูไม่เกรงกลัวมึงหรอกนะเหี้ย โอเคกลับมาก่อนกลับมาก่อน <laughs> กลับไปมึงกลับไปมาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้กูยังไม่เห็นเลยเหี้ย เจอหน้าปุ๊บไม่แม่งไม่ทักไม่กล่าวไม่บอกเหี้ยเลย แต่เหมือนกูกลัวว่ะ <laughs> เหมือนกูกลัว เตรียมเลย เออไป เออ ฟัดเหนียวฟัดนวงเออไอ้เหี้ยแม่งตายไปห้าตัวแล้ว ใช่ไหมใช่ไหมโอ้มันมาอีกตัวหนึ่งโอ้ยกลับไม่ได้แล้ว <laughs> ถ้ากลับก็ชิบหายอ่ะมึง ไปลุยต่อ เอาอีก เอามันอีกโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้นักดาบกูโอ้โหไอ้เหี้ยล่วงกระนาวอ้าวแตกอ้าว อ้าวง่ายกว่าที่คิดว่ะ เอ้ย ง่ายกว่าที่คิดว่ะ เอาเอาเหมือนกูกลัวเหมือนกูกลัวเหมือนกูกลัวมากไอ้เหี้ยเหมือนกูกลัวโอ้ยเหี้ย เอาดิกูอยู่นี่แหละไอ้สัตว์กูกระตุก อุ้ยเหี้ยแม่งโอ้โห เหี้ยหายหายเป็นแถบ โอ้ยโอ้ยหมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ทหารกูหมดหมดแล้ว มึงมาเลยเหรอ กูกูได้ใช้แส้แล้ววะ นี่ไอ้สัตว์ โอ้ยแส้กูโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ย อะไรกัน ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวแม่งเต็ม โอ้โห แซงแม่งโคตรโกงไอ้เหี้ย มากูกลับมาอีกครั้ง มึงเจอกูไอ้เหี้ยเออ ก็หลังจากผ่านนี้เสร็จก็ชิวๆสบายๆแล้วเออ ก็ไม่น่ามีอะไรอ่ะ เออพูดเนี่ยมีแน่ <laughs> พูดเนี่ยมีแน่ไอ้สัส น่านกูว่าละ แหมเหมือนที่กูพูดไม่มีผิด มึงใครวะ ไอ้เหี้ยตั้งแต่ตั้งแต่กูเล่นมาจนจนถึงตอนเนี้ยกูยังไม่รู้เลยว่ามึงเป็นใคร เออ แล้วก็บอสโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยตัวตัวมึงใหญ่เท่านี้ป่ะวะเดี๋ยว หรือหรือมันใหญ่เท่านี้อยู่แล้ว กูจำไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยแต่ ตัวมึงใหญ่เกินอ่ะมึงใหญ่เกินจนกูกลัวไอ้เหี้ย เหี้ยเกินไปว่ะเพื่อน เพื่อนเพื่อน อุ้ยเหี้ยเดี๋ยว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 คนคนยักษ์บ้านแม่มึงเดินโคตรเร็วโอ้โหกระทืบเท้าตีโอ้ แม่มึงไงเหี้ยกองทัพกูตายเลยเฮ้ย เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน เว้ย โอ้ ไอ้เหี้ย กระทืบทีเพื่อนกูตายหมดเลย ชิบหายแล้ว <laughs> นี่เหรอวันกระอวสาน ไม่หรอกเหี้ยพวกกูยังไม่ยอมแพ้ กูยังมีทุกอย่างอยู่ กูกูใช้กำลังทั้งหมดที่กูมีอยู่ต่อสู้กับมึง มึงมา เอาดิเอ้ยเหี้ยกระทืบเท้าโอ้โหตายหมดเลยไอ้เหี้ยนักเวทกูก็ตาย เอาดิมึงก็มามึงก็มา เอาโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไม่กระดิกเลย ไม่กระดิกเลย พี่ <laughs> ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยกูสู้ไงอ่ะ แพงงี้ไม่เอานะ มาทุบทีละเท่าไหร่โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรแรงโอ้กระทืบเท้าอีกโอ้โห อืมไอ้เหี้ยโอ้เออไอ้เหี้ย เอาดิมึงมึงเอาดิแค่นี้กูสู้ไอ้สัตว์โอ้โหตายหมดเลย เออ <laughs> เอ้ยอย่าพึ่ง ไอ้เหี้ยโอ้กลับบ้านมือเปล่าไอ้เหี้ยดูทรง แม่งกูได้เริ่มใหม่ ไอ้เหี้ย ไปเริ่มใหม่ <laughs> ไอ้เหี้ยท้อว่ะเออว่ะเดี๋ยวกูเอากองทัพสปาร์ต้าดีวะ เป็นความคิดที่ดีว่ะ ไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่ากูเตรียมพร้อมจัดอะไอ้สัตว์ถ้าไม่ชนะตานี้กูก็ ค่อยไปเริ่มคลิปใหม่ไอ้เหี้ยกูต้องไปฟาร์มต่อไอ้สัตว์ ถ้าไม่ผ่านอะ กูคงยาวอยู่นี่แหละ มา ข้าเชื่อมั่นในตัวพวกเองถึงแม้กูจะไม่เคยอัปเกรดมึงก็ตาม ข้าเชื่อมั่นในตัวพวกเจ้า พวกเจ้าต้องทำได้ ข้าเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น มึงมาอีกรอบไอ้ปลาหมอคางดำ ตัวแม่งดำจริงไอ้เหี้ยเออ ทุบไปเถอะไอ้สัตว์ เพราะแต่เดี๋ยวมึงจะเจอความจริง ไอ้สัตว์เออกระจุกสวยไป โอ้โหปลาไม่โดนไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยปลาไม่โดน ชิบหายแล้ว ชิบหายปลาไม่โดน เออ นิดนึง อะไรของพวกมึงวะ <laughs> อะไรของพวกมึงเนี่ย เหี้ยกูปวดหัวเลย ป่าก็ไม่โดนมึงโอ้ยอนาถว่ะสปาร์ต้ากู กูว่ากูต้องหาตัวยันละ <laughs> ตัวยัน ยันเออยันยันไว้ก่อน พี่พี่ อุ้ยแต่เลือดมันก็ลดเยอะอยู่ เลือดลดเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่กลับบ้าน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 ก่อนกลับบ้านก่อนไม่ไหวกลับบ้านกลับบ้าน กลับกลับกลับ เออกลับบ้านไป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  เอ้ยโอ้ยโอ้เกือบเกือบเกือบไอ้เหี้ยสปาร์ตันกู ค่อยๆมาค่อยๆมาเออนั่นแหละกลับบ้านไปกลับบ้านไป ฮึบสวย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ฮึบ สวย แม่งส่งกลับบ้านเลย ฮึบโอ้ยเฮียไม่ทัน ขอสักคนหนึ่งขอสักคนหนึ่ง สวย ก็ฮิว ฮิว ไป หิวแล้วหิวแล้ว พวกมึงก็สู้กันสิวะ รอเป็ดไรอยู่มึง รอทำเป็ดไรนี่โอ้ย เออ เออ นิดนึงก็ได้แล้วว่ะ นิดนึงก็ได้แล้วว่ะ นิดนึง ดูเหมือนจะไม่ต้องคลิปหน้าว่ะเพื่อน เอ้ย อีกนิดได้ไหม อีกนิดนึง อย่าเพิ่ง ไอ้เหี้ยแตก